ตรงฉัน
เอาแล้วครับตอนนี้ปลูกสวนก็ได้3 ทุ่มแล้วนะตอนเนี้ย
ตรงฉัน ตรงฉัน ใหญ่ไหม
มัน3 ทุ่มแล้ว ขอมาดูหน่อย
มันนู่นเหรอ
มีอะไรบ้างอ่ะอุ้ย
เจอเนื้อเออไม่ใช่
โอ้ยโอ้อะไรอ่ะ
เจอผ้าพันแผลด้วย
ไม่ขึ้นแฮะ
กินเลยยังไม่กิน
ไม่มีอ่ะทุกคนดู ไม่ดีอ่ะ ผมจะทำสูตรยะ เราจะไปตรงนู้นกัน
ใครก็ได้ ไปให้แล้วเป็นแผลที
อุ้ยนี่ อุ้ย สวัสดีครับลุง
นี่นะฉันมีอะไรมาให้ดู
อะไรอี
สวัสดีครับยุงคุณ
โอ้โห
ขอดูร้านลุงหน่อยได้ไหมอ่ะ
คือฉันจะไม่ตายอีกแล้ว อ้าวดีซีดีซีมีแล้วดีซีก็ไม่ชุบฉันอะ
อยากเห็นละอู้เนี่ยแหละ
ดีซี
คิสึเนะ
จะชุบฉันไหมเนี่ย
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ก็ต้อง
คิสึเนะทุกคน มีตัวใหม่ด้วยคิสึเนะแต่ตอนนี้เราต้องไปดูก่อนนะ
ไม่ มีใครชุบฉันเลยอะ ดีซีมีเท่านี้แหละเราไม่ชุบ ดีซีจะมีเท่า
เงินผมมีแค่8 ล้านอะ ตรงนี้คืออะไรอะทุกคน รู้ปะ ลุงแป๊บนะลุงผมขอมาดูร้านนี้ก่อน อุ้ยเราได้เวลาเราเข้ามาแล้ว พี่ครับมีอะไรขายบ้าง ลุงมีอะไรขายบ้างไหมเอ็กช็อปอะ
อาหารที่ฉันไปหาเพื่อนก่อนนะ
ลุงมีเอ็กขายไหม
เริ่มกลัวแล้ว
โอ้ไม่มีเลยเหรอลุง
ถ้าเจอแครอทเก็บมาด้วยนะอย่าเพิ่งกินนะเราจะเอาไปทำ
ลุงมีแค่ common อะไรอะ อะไรอีกล่ะแป๊บนะครับทุกคน
ไม่น่าพี่มอร์นิ่งพูดดังจังอะไร
ขอดูแป๊บ สปริงเกอร์ สปริงเกอร์ อันนี้คืออะไรทุกคน
หมาป่า
อึ๊บ ฉีดอันนี้ด้วย
มันโกรธเราเนี่ย
ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ ช่างมาเลย
ใครมีไฟฉายส่อง
โอเค
ไฟฉายส่อง
เราลองไป มีอะไรแลกได้บ้างไหม
ไม่ทันแล้วมันนี่เราไปแล้ว
มาเราลองไปปักกันเลย มาที่สวนของเรา
ฉันจะตายแล้วที่999
เราอยากได้แครอทที่ฟาร์มอะเราอยากปลูกแครอท
เราลองเก็บ sugar apple ไปให้หมดก่อนนะครับ
เนี่ยกวางแดง
โอ๊ยโอ๊ยเกือบ
โอเค มา ได้ sugar apple มาแล้ว ฉีดไป ฉีดไม่ได้แฮะ Ember Lily ละกัน
ไปไหน
Ember Lily
ยังไปไม่ได้เราต้องขยาย
โอ้หมดแล้ว
เราต้องขยายแผนที่ก่อน
สปริงเกอร์สปริงเกอร์ ปึ้ม confirm yes อยากรู้ว่ามันผลใหญ่ไหม
30 วันแล้วจ้ะ
อันนี้ก็ต้องฉีดพริกกว่า
เฮ้ยใคร ไปไหนยังไหน
โอเคเราลองเอาผลไม้ไปขายเลยนะครับ ลุงขายได้เท่าไหร่ลุง โอ้900,000เองเหรอลุง ดูเงินผมดิเผื่อไปซื้อมา เหลือน้อยเลย
เฮ้ยหิว
ผมต้องเก็บก่อนนะครับ
หิว อะไร
ขึ้นแค่เนี้ย อ๋อจริงดิ เราลองเก็บของทั้งสวนเลย เก็บของทั้งสวนเลย เก็บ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  ดรอปมาก็เอา เก็บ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  เก็บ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 
กินไม่ได้อ่ะดี
ก็เป็นอีกต้นหนึ่งโกโก้
ดีแล้วฉันจะหมดแล้ว
เฮ้ยโกโก้มีผลจีอะไรเนี่ย โอเคเรายังไม่เก็บผลเนี่ยนั้นนะ ติดอะไรอ่ะอุ้ย
นั่นไงหมดแล้ว โอ้ยไม่เป็นไร โชคดีที่ฉันเจอ
แอมเบอร์ลิลลี่ติดอะไรไหม
ตามทางที่
ติดจีน ก็คืออะไรอะทุกคน คืออะไรกันแน่ผลเนี้ย มันติดอันนี้มันคืออะไรกันแน่
นี่มาแล้วมาแล้วอ้าหิวอีกแล้ว
ปั๊บ
ดีสิ
ชับชับอ้าวเก็บแล้วคนดูทักษะผมนะ ปั๊บนี่เก็บแล้วลูกสีชมพู
โอ้โห มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยดีสิ
ปึ๊บ ปึ๊บและเหลืออีกอันหนึ่ง อุ้ย เอาแบบนี้สิ
มาดิฉัน
โอเค ก็มาทางนี้ต่อ
ฉันเอาของไป ที่ฉันเอาอาหารไปตุนไว้นะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดครับเก็บให้หมด ปึ๊บ
งั้นมันก็ห้าสิไม่น่าจะห้าอาหาร
เก็บครับเก็บ กัปเปิล โอ้โห น่าวางติดกันเลยอะ โอเคได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอเคเรามาลองขายกัน
ตรงนี้เต็มเลยเนี่ยมันน่าเจอเต็มเลยเนี่ย
ลุงขอขายหน่อยดิ800,000เองเหรอลุง เพิ่มทีละล้านเองเหรอ
โอเค ไม่
บูม
เลือดยังเต็มอยู่
คนมันคือผลอะไรกันแน่ผมอยากรู้มากเลย สปริงเกอร์สปริงเกอร์ตังเหลือน้อยแล้วตอนนี้ shop มีอะไรบ้าง สุ่มเมล็ด มีไข่ไดโนเสาร์
ซุ่มเมล็ดใช่ไหม
ก็เหลือเหรียญ
ข้าม
โก เอาตอนนี้แล้วกัน
ก็มาแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยอยู่ที่มะนาวเนี่ย15
confirm
ชิ้นเลย นี่อาหาร โอ้ย กวางก็มา
โอเคครับ
โอ้ยเลือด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  เลือดเลือด
Apple plant โอ้เมื่อไรจะมาเนี่ยโอ้ไม่มาสักที
โอ้ยเลือด
อันนี้คืออะไรอะทุกคน อ๋อ คืออะไรสักอย่าง
เยอะฮะ
โอ้
เลือกคนเดียวเลือกใครบ้าง
ไม่น่าเลย
เลือกใครบ้างเนี่ย
ฉันแค่อยากให้ sugar อะแอปเปิลใหญ่ ไม่ได้อยากให้แอปเปิลใหญ่แบบนี้
เลือกให้ฉันเนี่ย
โอ้
โอ้ตาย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 
ทุกคน ดู
ที่รอให้เช้าก่อนแล้วเดี๋ยวฉันค่อยไป
sugar apple plant
ก่อนเลือดโอ้ย
ไหน มี หลอก
ก็เล่นนี่
โดนหลอกครับโดนหลอก
ไปแล้วบาย ไปดิก็ยังใหม่ก็
ตอนอัปเดตนี่มันก็มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ยังใหม่ก็เข้าสิ
ไปดูร้านค้าแป๊บ มีอะไรขายไหม
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก มาถึงยังใหม่อย่าเพิ่งออกจากกลุ่ม
การพวกเราจะเล่นขโมยเป็นรอแป๊บนึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อันนี้ก็คือต้นใช่ไหม ลองครับ จัดมา1แพ็ค
ไม่ได้มันแค่ว่าลำดับ
คุณมีเงินคงเหลือ 70 งั้นไม่เอาแล้วครับ
เงินเต็มไม่ใช่หรอ
ผมไม่เอาแล้วครับ
โอเค
เอาสปริงเกอร์หายไปแล้ว sugar แอปเปิลไม่ใหญ่แอปเปิลใหญ่แทน โอ้ หัว
เอาแล้ว สับเวอร์
อะไรได้รับเหรียญตาผลไม้มีสีสันเย้ ผลไม้ผมก็ไม่ได้มีสีสันมากหรอก
เดี๋ยววิ่งไม่ได้
อะไรติดอีกอะ ปุ๊บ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 
จอยนะ
ยอ
เข้าแล้ว
ผมเผลอทำเงินน้อยแล้วอ่ะทุกคน
ฮะ เฮ้ยทำไมไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ มันเป็นแบบนี้
สตรอเบอรี่ plant เก็บให้หมดเลย
ก็มันเป็นแบบนี้คือขโมยเป็นรถ
เก็บให้หมดทุกอย่าง ฉันมี
อ๋อ
เก็บให้หมดทุกอย่างครับ
ขโมย แป๊บนึงนะ แป๊บเดียวยังไม่
ยังไม่ขึ้น มาไป
เอายังไม่เข้าตามมานานแล้วหรอ เข้าแล้ว
โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย
โอเคเข้าได้พอดี
ลุงขอขายทั้งหมดเลย
วัดนานี่บ้านนี้บ้าน
อู
ไหนอะ
้ เพิ่มแค่1 ล้านเอง
บ้านไหน
เฮ้ยมีจับตัวเดียว
จะให้ไหม
โอเคครับ โอเคงั้นเราก็ขอไว้เท่านี้
ไม่
บายบายโอ้มันคือติดอันนี้โอเค